แล้วก็มาถึงใน part ที่ 3 ของเรานะคะ ใน part ที่ 3 เนี่ยที่จะสอนเกี่ยวกับการทำเครื่องประดับองค์ประกอบอื่นๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวละครเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวต้นคริสต์มาสหรือว่าตัวเกล็ดหิมะค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย
ในวันนี้นะคะเราก็จะมาต่อกันในส่วนของเครื่องประดับต่างๆ ที่เราจะใส่ไว้ใน Snow Globe นะไม่ว่าจะเป็นกล่องของขวัญต้นคริสต์มาสแล้วก็ตัว sugar cane รวมถึงตัวเกล็ดหิมะด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากตัวกล่องของขวัญกันก่อนเลยก็แล้วกันนะเพราะว่าง่ายสุดเลยนะคะ มาที่ในส่วนของ Outliner ค่ะ เราจะ add ตัว box เข้ามานะคะ กดปุ่ม add แล้วก็ add ตัว box เข้ามาได้เลยค่ะ ตัว box ตัวนี้นะคะเป็น base ของตัวกล่องของขวัญเนาะมาที่ front view นะคะ แล้วก็กดโฟกัสหนึ่งทีให้มาอยู่กลาง scene แบบนี้ และเหมือนเดิมนะคะ เนื่องจากมันยังมีความเหลี่ยมมากเกินไปอยู่ เราก็จะมาปรับพารามิเตอร์ของตัว box กันมาใส่ตัว post subdivision กันก่อนค่ะ สัก 3 ระดับ แล้วก็ปรับ topology ลงนะคะ จนกว่าตรงขอบมุมตรงนี้มันจะมีความมนเรียบเนียนสวยค่ะ แล้วเราจะเทสีให้กับตัวโมเดลตัวนี้เป็นสีแดงเดียวกับหมวกนะคะ ก็ใช้ตัว dropper ตรงนี้จิ้มค้างไว้ที่ตัวหมวกของตัวน้องเพนกวิน ดึงสีแดงตัวนี้ขึ้นมา แบบนี้นะคะ มันจะขึ้นเป็นกลมๆแบบนี้ เสร็จแล้วเราจะมากดทรงกลมตัวนี้ที่เป็นสีแดงกด Paint All ให้เรียบร้อย ก็จะได้สีที่เป็นสีเดียวกับตัวหมวกของน้องมาแล้วค่ะ แล้วเราจะกด validate ตัวโมเดลตัวนี้ที่บาร์ด้านบนเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้เครื่องมือด้านขวาค่ะ เป็นตัว cell mask เพื่อทำตัวฝาขึ้นมาค่ะ มาที่ front view นะคะ เครื่องมือด้านซ้ายนะคะ เราจะเลือกเป็นตัว rectangle นะ เลือกเป็นตัว rectangle แล้วให้ลากครอบส่วนบนของตัวโมเดลค่ะ ประมาณนี้ แล้วมาที่ setting ของตัว cell mask ค่ะ ตรงนี้เลย จะเห็นหัวข้อคำว่า shell นะคะ ตอนนี้ให้ปรับค่าตามทีไปก่อนนะ ตัว thickness นะคะ ใช้ค่าประมาณ 0.02 ได้เลยส่วนตัวหมวดด้านหลังนะคะ ที่เป็นบวกบวกลบเนี่ยให้ใช้เป็นแบบบวกลบนะคะ ให้จิ้มไปนะ จนกว่าจะได้หมวดที่เป็นบวกลบนะคะ ในส่วนของหัวข้อ smoothness นะคะ เนื่องจากเราอยากให้รูปทรงนะคะ ของตัวฝาเนี่ยมันใกล้เคียงกับตัว box มากที่สุด เราจะปิดตัว smoothness แล้วกด extract ได้เลยค่ะ แล้วเราจะมาคลิกที่ตัวกล่องนะคะ ตัวกล่องข้างล่างที่ไม่ใช่ฝานะ แล้วเราจะเคลียร์ตัว mask ออกค่ะ กดเคลียร์แบบนี้เลยนะ ต่อไปมาทำโบกันค่ะ ให้ใช้ตัว cell mask ตัวเดิมลากครอบบริเวณกลางกล่องนะคะ เปิดตัว symmetry เอาไว้ด้วยนะ ลากครอบลงมาตรงกลางแบบนี้ก็จะได้เส้นสีดำตรงกลางนะคะ เป็นของตัว mask เนาะ เสร็จแล้วมาปรับค่า thickness ของตัว cell mask กันค่ะ จะปรับให้หนาขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนะคะ แค่เล็กน้อยก็พอ ตะกี้ที่ใช้ 0.02 เนาะ ก็จะปรับเป็น 0.03 นิดๆค่ะ ได้ค่าตามนี้แล้วทำการกด extract ได้เลยค่ะ เราก็จะได้ส่วนที่เป็นตัวโบขึ้นมาเป็นอีกชิ้นหนึ่งนะ ทีนี้มาสังเกตนิดนึงนะคะ โอ้ ตัวโบของทีนะคะ มันไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เนาะ มีส่วนที่ขาดไปก็กด undo ไปนะคะ แล้วมาเช็คตัวมาสนิดนึงอ้อตัวมาสของทีนะคะ มันขาดไปเนาะ ก็เช็คดีๆนะคะ เวลาที่ทำตัวมาสนะ อันนี้ทีก็จะ undo แล้วก็ทำเพิ่มไปนะคะ ในส่วนที่ขาดไป แล้วค่อยกด extract ใหม่อีกทีหนึ่ง เพื่อให้ตัวโบมันออกมาสมบูรณ์นะคะ ทีนี้มาเปลี่ยนสีตัวโบกันนิดนึงค่ะ จะได้ไม่กลืนกับตัวกล่องมากเกินไป ที่เลือกใช้เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็กด Paint All ได้เลย ส่วนตัวโบอีกอันหนึ่งที่จะต้องตัดมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นตัวกากบาทเนาะ เราจะใช้เครื่องมือ Gizmo นะคะ ตรงบาร์ด้านซ้ายของเครื่องมือ Gizmo กดคำว่าโคลนได้เลยค่ะ แล้วเรานะคะจะ rotate นะ rotate ตัวโบมาแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครกังวลว่ามันจะไม่ฉากกันนะ ก็สามารถนะคะมากดตัว snap ตัวนี้เอาไว้ได้ เป็น snap 90 องศานะคะ กด undo ไปก่อนเนาะ แล้วค่อยกด clone rotate ใหม่ เวลาเรา rotate นะคะ มันจะ snap 90 องศาแบบนี้เลย ก็จะตัดกันเป็นฉากกันพอดีแบบนี้ค่ะ ทีนี้มาทำตัวโบด้านบนกันดีกว่านะคะ ตัวโบด้านบนเนี่ยที่จะใช้เป็นตัว cylinder นะคะ กด add เข้ามาใน scene ได้เลย เป็นตัว cylinder ทรงกระบอกค่ะ เราก็ปรับนะคะ ให้มันแบนลงด้วยตัววงกลมสีเขียว แล้วก็ใช้เครื่องมือ Gizmo นะคะ rotate ขึ้นมา 90 องศาจากมุมมองด้านข้างค่ะ ไปมุมมองด้านข้าง แล้วก็ใช้วงกลมด้านในนะคะ ในการ rotate นะ ปึ๊บขึ้นมา 90 องศาแบบนี้เลย มาที่มุมมองด้านหน้าค่ะ เราจะใช้วงกลมสีน้ำเงินของตัว Gizmo บีบเขานะคะ ให้มันแบนลงแบบนี้ แล้วใช้ลูกศรสีน้ำเงินดันขึ้นไปอยู่ข้างบนกล่องแบบนี้ค่ะ ใช้สี่เหลี่ยมสีเขียวเลื่อนตัวน้องออกมาข้างๆค่ะ แล้วก็ใช้วงกลมรอบนอกของตัว Gizmo บีบนะคะ ให้ตัวน้องเล็กลง แล้วก็เลื่อนมาให้อยู่บนตัวฝาของกล่องค่ะ ใช้วงกลมด้านในนะคะ rotate เล็กน้อย แล้วก็ขยับไปให้อยู่ตรงกลางค่ะ ปิดเครื่องมือ Gizmo ที่บาร์ด้านบนไปค่ะ เราจะเห็นปุ่มที่ชื่อว่า Hole หรือแปลว่ารูนะคะ แตะได้เลย แล้วก็ปรับขนาดของรูค่ะ ความหนาของโบนี่ก็ปรับขนาดได้ตามใจชอบเลยนะคะ ได้ความหนาตามที่เราชอบแล้วก็กด validate หรือตรวจสอบที่บาร์ด้านบนได้เลยค่ะ มาที่มุมมองด้านหน้าค่ะ ใช้เครื่องมือด้านขวาเป็นตัว move ค่อยๆ ดัด shape ของตัวโมเดลที่เป็นตัวโบนะคะ ให้มันมีความธรรมชาติมากกว่านี้ ด้านข้างนะคะจะป้านๆส่วนตรงกลางนะคะ ก็ให้มันแคบๆลงมานิดนึง พอเราได้รูปร่างตามที่เราชอบแล้วนะคะ เราก็จะมาที่ Outliner Add ตัว Repeater ที่ชื่อว่า Radial เข้ามาค่ะ ตัวโบของเราก็จะถูก Repeat นะคะ Copy ออกมาเป็นวงกลมแบบนี้ ตอนนี้มีทั้งหมด 4 อันนะ ซึ่งเราสามารถมาปรับจำนวนขึ้นได้นะคะ ที่ตรงบาร์ด้านบนคำว่า Radial Y ค่ะ ปรับไปทางขวา มันก็จะเพิ่มขึ้น ตอนนี้ของทีก็จะมี 6 อันแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ตรงกลางเนี่ยมันจะชนกันนิดหน่อยเนาะ เราก็ใช้เครื่องมือ move นะคะ ปรับปรับดัดดัดให้มันชนกันน้อยลงนะ เคลื่อนเคลื่อนมานิดนึงนะคะ ตรงจุดตรงกลาง ค่อยๆขยับมาค่ะ ดูหลายๆมุมนะคะ แล้วก็ดึงมันขึ้นมา ถ้าเกิดว่ามันจมลงไป ก็จะได้เป็นแบบนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากทำโบเป็น 2 ชั้นนะคะ เราอาจจะต้องสเกลโบชั้นแรกเนี่ยให้มันแบนลงนิดหนึ่ง ที่ก็จะใช้เครื่องมือ Gizmo เครื่องมือด้านซ้ายของตัว Gizmo ที่จะเปิดตัว Align ไว้ค่ะ ให้เส้นมันตรงๆแบบนี้ แล้วก็ใช้วงกลมสีเขียวค่ะ บีบลงให้มันแบนค่ะ แล้วก็ใช้ลูกศรสีเขียวนะคะ ดึงตัวโบลงมาให้มันติดกับฝาค่ะ แล้วให้เราปิดตัว Align นะคะ แล้วก็เปิดตัวโคลนของตัว Gizmo ขึ้นมา เพื่อที่ว่าเราจะได้ใช้เส้นวงกลมสีเขียวนะคะ rotate ตัวโมเดลขึ้นมา Copy ขึ้นมาแบบนี้ได้เป็นอีกชั้นหนึ่งเลย เสร็จแล้วใช้ลูกศรสีน้ำเงินของตัว Gizmo ค่ะ ดันโมเดลขึ้นมา ให้เข้ามาอยู่กระจุกอยู่ตรงกลางแบบนี้ค่ะ แล้วสเกลลงเล็กน้อย ให้ขนาดมันลดหลั่นจากตัวข้างนอกด้วยนะ ขยับขยับให้มันมากระจุกตรงกลางค่ะ ทีนี้มาที่มุมมองข้างบนค่ะ เราจะทำให้ตัวโบข้างในกับข้างนอกนะคะ ที่เป็นโบใหญ่เนี่ยมันสับหว่างกันนิดนึง ก็ใช้สี่เหลี่ยมสีเขียวค่ะ เปิดตัว Align เอาไว้ด้วยนะที่แถบด้านซ้าย ใช้ตัวสี่เหลี่ยมสีเขียวตรงนี้เลื่อนขยับตัวโมเดลเล็กน้อย rotate อีกนิดนึงค่ะ มันจะได้บรรจบกันพอดี แบบนี้เลย rotate ออกมาดูผลลัพธ์นิดนึงค่ะ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นประมาณนี้สวยงาม ทีนี้ตรงกลางที่ว่างๆอยู่นะคะ ที่เป็นโบโวอยู่เนี่ย เราก็จะใช้ตัว cylinder มาอุดตรงกลางนะคะ rotate แล้วก็จัดวางเป็นวงกลมเล็กๆนะคะ อยู่ตรงกลางได้เลย ถ้า rotate ออกมานะคะ แล้วมันเป็นแฉกแบบนี้เนาะให้ไปเช็คใน outliner นะคะ ว่าตัว cylinder เนี่ยมันติดอยู่กับตัว radial repeater หรือเปล่า เราก็ดึงออกมานะคะ กดค้างไว้แล้วดึงออกมาจากตัว radial เนาะมันจะได้มีแค่อันเดียวนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปรับไซส์ปรับขนาดของตัวโมเดลนะคะนำโมเดลเนี่ยไปวางไว้ตรงกึ่งกลางของตัวโบได้เลยนะแล้วก็ปรับรูปร่างนะคะ ให้เหมาะสมกับตัวริบบิ้นตัวอื่นด้วยนะ เท่านี้เราก็จะได้กล่องของขวัญแบบครบถ้วนแล้วนะคะ เราก็จะเอากล่องของขวัญตัวนี้ใช้เครื่องมือ select นะคะ select ด้วยตัว lasso นะ ลากครอบตัวโมเดลค่ะ แล้วเปิดตัว outliner ขึ้นมาจัดกรุ๊ปเหมือนเดิมเลยนะคะ กดปุ่ม add group เข้ามาได้เลย มันก็จะจัดไว้ในกรุ๊ปเดียวกัน ตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะคะ ให้เราเข้าใจ กดโอเคไปค่ะ แล้วนำตัวโมเดลกล่องของขวัญตัวนี้ไปประกอบกับชิ้นงานที่เหลือที่เราทำเอาไว้แล้วค่ะ แต่ถ้าใครย่อขนาดหรือว่า move ตัวโมเดลแล้วนะคะ มันติดตัว mask เนาะก็อย่าลืมมาเคลียร์ตัว mask ที่ติดอยู่กับกล่องของขวัญด้วยนะ ก็ลากครอบตัวโมเดลเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ย้ายไปวางในจุดที่เราต้องการได้เลย เวลาที่จัดวางนะคะ ก็พยายามให้ตัวก้นของตัวของขวัญเนี่ย มันติดอยู่กับตัวพื้นนะ อย่าให้ลอยขึ้นมานะคะ จะให้จมไปนิดนึงก็ได้นะ ไม่ว่ากันนะคะ เอาให้มันเหมาะสม อันนี้ทีก็จะทำการโคลนตัวโมเดลออกมานะคะ เป็นอีกชิ้นหนึ่งจะได้มีกล่องของขวัญหลายๆกล่องให้น้องเพนกวินหน่อยเนาะ แล้วก็เปลี่ยนตัวสีของกล่องสักนิดนึงนะคะ ตัวงานของเราเนี่ยมันจะได้มีสีสันมากขึ้นค่ะ จบในส่วนของกล่องของขวัญแล้วนะคะ เราก็จะมาทำตัวต้นคริสต์มาสกันต่อเลยดีกว่าเนาะ แต่ว่ากด save ก่อนสักหนึ่งทีนะคะ ตัวต้นคริสต์มาสเราจะใช้ตัวโมเดลตั้งต้นเป็นตัว sphere นะคะ สามารถกด add เข้ามาได้เลย กด validate ตัวโมเดลที่บาร์ด้านบนค่ะ แล้วเราจะมาปรับตัว symmetry กันนิดนึงค่ะ ตอนนี้ symmetry มันเป็น symmetry แบบสะท้อนสองฝั่งเนาะ ปิดตัวแกน x นะคะที่เป็น plane แล้วก็ปรับ radial y ออกมาสักประมาณ 6 ค่ะ ปรับ method เป็นตัว local หรือตัว world ก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวโมเดลเนี่ยมันอยู่กลางซีนอยู่แล้ว แล้วใช้เครื่องมือ move นะคะ ค่อยๆ แตะดึงตัวโมเดลขึ้นมาตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ ตัวโมเดลนะมันจะขึ้นมาแบบเท่าๆกันนะคะ ทุกด้านเลย เพราะว่าเราใช้ symmetry แบบ radial นั่นเอง ทีนี้ใช้เครื่องมือ smooth นะคะ ปาดปาด blend blend ให้มันมีความ smooth มากขึ้นนะคะ ไม่มีตรงไหนที่เป็นยึกๆเนาะ ค่อยๆ ปรับไปค่ะ เราก็จะได้จนเป็นยอดแหลมแบบนี้มาที่เครื่องมือด้านขวาค่ะ เปลี่ยนเครื่องมือเป็นตัว project ค่ะ เครื่องมือด้านซ้ายของตัว project เราจะใช้เป็นแบบลายค่ะ ตัวลายตัวนี้นะคะ เราจะปิดตัว symmetry ไปด้วยนะ แล้วมาตัดครึ่งแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ตัดออกด้วย มันจะได้ลักษณะเป็นคล้ายๆกับสามเหลี่ยมนะคะ ใช้เครื่องมือตัว move นะคะ มาปรับรูปทรงอีกนิดนึง ไม่ต้องเปิดตัว symmetry นะ อันนี้พยายามดึงปีกตรงนี้ออกมาอีกสักเล็กน้อยค่ะ ค่อยๆ ใช้เครื่องมือ move นะคะ ดึงดึงดัดดัดไปคู่กับเครื่องมือ smooth จนกว่าจะได้ลักษณะหน้าตาด้านหน้าออกมาแบบนี้ แล้วมาที่ตัว outliner ค่ะ ตอนนี้ตัวโมเดลของทีนะคะ ถูกจัดกรุ๊ปอยู่ในตัว gift นะคะ ที่เป็นกล่องของขวัญที่จะดึงออกมาแบบนี้เลย แล้วเราจะมาใส่ตัว repeater กันนะคะ กด add repeater radial เข้ามาเลย ตัวโมเดลของเรานะคะก็จะออกมาเป็นแฉกแบบนี้ค่ะจำนวนแฉกเนี่ยจริงๆ สามารถจัดได้ตามใจชอบเลย แต่ว่าที่จะ manage เรื่องของรูปร่างและตำแหน่งของตัวโมเดลก่อนนะคะ ก็ใช้เครื่องมือ Gizmo ธรรมดาเลย ดึงตัวโมเดลที่เป็นปีกชิ้นใดชิ้นหนึ่งออกมา แล้วค่อยมาปรับจำนวนนะคะที่ตัว radial ปรับจำนวนข้างบนนะคะ ตัว radial y เพิ่มตามใจชอบได้เลย อันนี้ที่ใช้ที่ 6 ก็จะได้ทรงนะคะของชั้นของต้นคริสต์มาสละ 1 ชั้นนะ ทีนี้ลักษณะด้านบนนะคะ ที่ปลายมันไม่บรรจบกัน เราสามารถใช้เครื่องมือ move มาขยับข้างบนให้มันบรรจบกันได้ค่ะ ก็ใช้เครื่องมือ move ดึงดึงดัดดัดไปนะคะ จนกว่าจะพอใจแล้วก็มาใส่สีนะคะ ที่จะใช้เป็นสีมิ้นมิ้นนิดนึงนะ ทึมๆหน่อยนะคะ จะได้บรรยากาศหนาวๆนิดนึง มาที่ตัว outliner นะคะ เราจะมาเลือกตัว radial นะติ๊กเลือกตัว radial เลย แล้วมากด validate ที่บาร์ด้านบนนะคะ เวลาที่เรากด validate ตัว repeater พวกนี้เนี่ย มันจะมีรูปแบบให้เราเลือกนะคะในการ validate มี join children แล้วก็มี keep instance นะคะ แล้วก็ uninstance เราจะเลือกในที่นี้นะคะ เลือกเป็นแบบ join children เลยนะ แล้วก็กดโอเคเลยค่ะ กด yes confirm ไปตัวโมเดลมันก็จะรวมเข้าหากันเป็นโมเดลชิ้นเดียวกันแล้วค่ะ และถ้าอยากให้โมเดลอันนี้นะคะ มันเป็นชิ้นเนื้อเดียวกันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ให้เรามาที่แท็บที่เราปรับความละเอียดเปลี่ยนแท็บนะคะ ไปแท็บที่ 2 เป็นแท็บ voxel ค่ะ แล้วก็กด remesh ได้เลย ตัวโมเดลมันก็จะกลายเป็นเนื้อเดียวกันแนบเนียนสนิทเลย ใช้เครื่องมือ smooth นะคะ มา blend ส่วนที่มันเป็นขยึกขยักได้นะคะเราก็จะได้ตัวโมเดลยอดของต้นคริสต์มาสมาแบบสวยๆเลย เราจะทำให้ต้นคริสต์มาสมันมีหลายชั้นมากขึ้นนะคะ ก็มากด add ที่ outliner add ตัว repeater นะคะ เป็นตัว repeater ที่ชื่อ curve ค่ะ กดเข้ามาได้เลย เวลากดเข้ามานะคะ มันจะทำให้โมเดลของเราเนี่ยมันมี 2 ชิ้นก่อนอยู่ตรงปลายเส้นนะคะ ที่มันสร้างมาให้ เรากดนะคะคำว่า radius ที่บาร์ด้านบน มันก็จะมีจุดสีเหลืองให้เราปรับทั้งหมด 2 จุด ด้านบนเนี่ยให้ปรับให้เล็กลงนะคะส่วนด้านล่างเนี่ยปรับให้ใหญ่กว่านะ จะปรับด้านล่างหรือปรับด้านบนก็ได้นะคะนี่แล้วแต่เลยแต่ว่าข้างบนจะต้องเล็กกว่า ส่วนบาร์ด้านบนนะคะ ให้มาปรับจำนวน count ของต้นคริสต์มาสได้เลย อยากให้ต้นคริสต์มาสเนี่ยมันมีกี่ชั้นนะคะ สามารถปรับจำนวนตัวเลขตรงนี้ได้เลยแล้วก็จัดนะคะตัวโมเดลเนี่ยให้มันมีขนาดลดหลั่นตามที่เราต้องการรวมถึงความสูงของตัวโมเดล ก็สามารถลากตัวเส้นนะ ตรงจุดบนเส้นนะคะ ลากตรงนี้ลงมา มันก็จะทำให้ต้นคริสต์มาสเนี่ยมันมีความยาวมากขึ้นหรือว่าสั้นลงก็ได้นะ ทีนี้ถ้าใครอยากให้ใบของต้นคริสต์มาสมันมีการสับหว่างกันให้มาแตะที่บาร์ด้านบนคำว่า twist ได้เลยนะคะ twist ตรงปลายปากกาทีตรงนี้เลย สีชมพู มันก็จะมีตัวจุดสีชมพูนะคะ ขึ้นมาบนเส้นให้แตะ2ครั้งก็จะมี 2 จุด เราสามารถนะคะ ปรับจุดข้างบนนะ จุดใดจุดหนึ่งนะคะ ปรับไปทางขวาหรือทางซ้ายก็ได้ ตัวใบของต้นคริสต์มาสมันก็จะมีการสับหว่างกันให้แบบนี้ ปรับจนได้ตำแหน่งที่ต้องการนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดัดตัวต้นคริสต์มาสให้มันโค้งนิดหนึ่ง ทีก็จะแตะที่กลางเส้นเลยนะ มันก็จะมีเพิ่มจุดมาอีกจุดหนึ่งใช่ไหม เราก็สามารถดัดเส้นตัวนี้ให้มันโค้งไปโค้งมาได้ค่ะ เหมือนต้นคริสต์มาสตัวนี้มันเอ็นไปเอ็นมานั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำไฟประดับต้นคริสต์มาสกันค่ะ ไฟประดับต้นคริสต์มาสที่จะใช้เครื่องมือ insert นะแล้วก็เลือกเครื่องมือด้านซ้ายเป็นตัว sphere ค่ะ แล้วก็แตะลงบนโมเดลที่เป็นต้นคริสต์มาสเลย มันอาจจะมีภาพอย่างนี้ขึ้นมานะคะ ไม่ต้องตกใจนะ ปล่อยมือก็จะได้ตัววงกลมนะคะ ขึ้นมาเรียงอยู่บนต้นไม้ แต่ตัวนี้มันจะติดอยู่ในตัว Curve Repeater นะคะ มันก็เลยจะเรียงกันเป็นแบบนี้ ถ้าใครไม่ชอบนะคะ สามารถดึงตัวโมเดลตัวนี้ออกมาจาก Curve Repeater ได้เลยนะ ดึงใน Outliner นะคะ กดค้างไว้แล้วดึงออกมา มันก็จะเหลือแค่อันเดียวแล้ว ทีนี้เราจะทำซ้ำตัวโมเดลที่เป็นตัวทรงกลมตัวนี้ออกมานะคะ โดยการใช้ตัว transform นะ เป็นเครื่องมือ transform อยู่ทางด้านขวานะ แล้วก็มากดโคลนที่เครื่องมือด้านซ้ายของตัว transform ได้เลยค่ะ หรือจะกดเป็นตัว instant ก็ได้นะ แต่ว่ากดโคลนเนี่ยมันจะทำให้ตัวโมเดลมันไม่ลิงก์กันนะคะ เรื่องของสีเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันได้ ถ้ารู้สึกว่าตัวโมเดลที่ก๊อปออกมามันใหญ่เกินไป ก็สามารถใช้ตัวสเกลนะคะ ในบาร์ด้านซ้ายเนี่ยมากดสเกลตัวโมเดลลงแบบนี้ได้เลย อาจจะไม่เหมือนกับตัว Gizmo ซะทีเดียวนะคะ ตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนกลับเป็นเครื่องมือ move นะคะ แล้วก็เลือกเป็นตัวโคลนเนาะที่แถบเครื่องมือด้านซ้าย หรือจะเป็นตัว Instance ก็ได้ ตัว Instance เนี่ยจะทำให้ตัวโมเดลของเราเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีการเปลี่ยนสี มันจะเปลี่ยนตามกันทุกอันนะคะ ที่มันเป็น Instance ต่อกัน ถ้าทีก๊อปไปแบบนี้นะคะ ตัวที่มันเป็น Instance ก๊อปกันมา มันก็จะเปลี่ยนสีตามกันหมดเลย เดี๋ยวคอยดูนะ ก็ทำการโคลนบ้าง Instance บ้างนะคะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะตกแต่งต้นคริสต์มาสตัวนี้ยังไงนะ ให้อิสระเต็มที่นะคะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจได้เลย อย่างทีก็จะมีการปรับสเกลให้มันไม่เท่ากันบ้างเป็นบางชิ้นนะ ทีนี้อย่างที่ทีเคยบอกนะคะ ถ้ามันเป็น Instance ต่อกันเวลาเปลี่ยนสีเห็นไหมมันจะเปลี่ยนตามกันหมดเลยนะคะ ตัวที่มันเป็น Instance ก๊อปกันมาเนี่ย มันจะเปลี่ยนสีตามกันทั้งหมดเลยนะคะ เราก็ใส่สีไปอันเดียวก็ได้สีมา 3 ชิ้นแบบนี้เลย ส่วนตัวที่มันเป็นการโคลนกันนะคะ มันจะไม่ได้เปลี่ยนสีตามกันเนาะ ทีใส่ตัวนี้เป็นสีแดง ตัวอื่นมันก็จะไม่เปลี่ยนสีตามนะคะ เพราะว่าตัวนี้ใช้ฟังก์ชันการโคลนมานั่นเองค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีตัวไหนนะคะ ที่มันเป็น Instance ต่อกัน เปลี่ยนสีตามกัน แล้วเราไม่อยากให้มันเปลี่ยนสีตามคนอื่นละ อยากให้มัน unlink กันนะคะ สามารถมากด uninstance ในตัว outliner ได้ค่ะ จะมีปุ่มอยู่ตรงมุมขวาบนของ outliner เลยตัวโมเดลตัวนี้นะคะ เวลากด uninstance ไปแล้ว เราเปลี่ยนสีตัวอื่นมันก็จะไม่เปลี่ยนตามแล้วค่ะ พอได้ไฟประดับประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวดาวที่อยู่บนยอดของต้นคริสต์มาสกัน ตัวดาวตัวนี้เราจะขึ้นต้นด้วยตัวโมเดลตั้งต้นนะคะ เป็นตัว triplanar นะคะ ตัวนี้ลักษณะโมเดลมันจะแปลกๆหน่อยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวมาใช้ไปพร้อมกันนะคะ เปิด Solo View ที่บาร์ด้านล่างได้เลย เราก็จะเห็นแค่ตัว triplanar เนาะเขาจะเปลี่ยนเครื่องมือให้เราเป็นตัวมาสเลย ก็มาที่ Setting ของตัว Mask แล้วก็กดเคลียร์ได้เลยแล้วเราจะเห็นที่บาร์ด้านบนนะคะ จะมีคำว่า back right เนาะเราก็กดที่ back ค่ะ มันจะพาเราไปด้านหลังของตัวโมเดล triplanar ทีนี้เนื่องจากตัวดาวของเรามันมี 5 แฉกใช่ไหมคะ เราก็จะมาปรับตัว setting ของตัว symmetry ก่อน ในหัวข้อ plane เนี่ย เราจะเอาไว้อย่างเดิมค่ะ แต่ว่า radial Z เราจะปรับมาที่ 5 ค่ะ แล้วก็ลงมาหัวข้อด้านล่างคำว่า advanced ตัวนี้จะให้ติ๊กคำว่า show line show plane เอาไว้เลยค่ะ แล้วเราจะใช้เครื่องมือตัว Mask ตัวนี้นะคะ วาดตัวเส้นเฉียงๆออกมาเป็นรูปดาวนะคะ ตัว Intensity ให้ปรับให้เป็น 100 เลยนะ 100 เลยนะคะ แล้วค่อยวาดนะ วาดเป็นเส้นเฉียงๆออกมาได้เลยค่ะ เราก็จะได้รูปดาวที่เป็นกรอบด้านนอกนะคะ เราก็ค่อยๆถมตรงกลางให้เต็มนะคะ หรือจะเว้นช่องไว้แบบนี้ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ดีไซน์ของแต่ละคนได้เลย
พอได้แบบตรงตามที่ต้องการแล้วเราจะปิดตัวมุมมองด้านบนนะคะ แตะคำว่า back ปิดไปเลย แล้วเราจะหมุนตัว viewport ออกมาดู เราก็จะได้ตัวโมเดลออกมาแบบนี้ ซึ่งมันก็จะเป็นตัวดาวที่ดูยาวๆหน่อยนะคะ ไม่ต้องตกใจเนาะ เดี๋ยวเราจะสเกลเข้ามาให้แบนนะคะ ด้วยการแตะที่วงกลมสีน้ำเงิน จุดไหนก็ได้นะคะ ที่อยู่บนเส้นเดียวกันเนี่ย แตะไปเลย แล้วก็ดันให้มันแบนค่ะ เสร็จแล้วก็กด validate ตัวโมเดลตัวนี้ได้เลย ตัว background ด้านหลังมันจะหายไปนะคะ เหลือแค่ตัวดาวที่เราสร้างเอาไว้เท่านั้น เราก็ใส่สีเข้าไปตามที่เราต้องการนะคะ ที่จะใช้เป็นสีเหลืองเนาะ เพราะว่าเป็นสีคลาสสิกนะคะ ของตัวดาวที่อยู่บนต้นคริสต์มาส ได้สีดาวตามที่เราต้องการ เราจะปิดโหมด Solo View ค่ะ เพื่อเอาไปประดับบนต้นคริสต์มาสที่เราทำเอาไว้ ใช้ตัว Gizmo นะคะ สเกลตัวโมเดลเนาะ ให้มันเล็กลงเนาะ เหมาะสมกับตัวขนาดของต้นคริสต์มาสด้วย แล้วก็ rotate นิดนึงด้วยวงกลมด้านในค่ะ ก็อย่าลืมมาเช็คมุมมองด้านข้างด้วยนะคะ ว่าอยู่ตำแหน่งตรงไหม ได้องศาการหมุนที่เราต้องการหรือยังนะคะ ถ้ายังก็ขยับตัวโมเดลไปให้ตรงกับต้นคริสต์มาสด้วย แค่นี้ก็จะได้ต้นคริสต์มาสที่สมบูรณ์แล้วค่ะสำหรับทีนะ แต่สำหรับใครนะคะที่อาจจะอยากทำก้านของต้นคริสต์มาสตรงด้านล่างตรงนี้นิดนึง เราจะใช้เครื่องมือด้านขวานะคะ เป็นตัวทิ้วเพื่อมาสร้างตัวก้านตัวนี้กัน เราจะได้สามารถดัดให้มันโค้งได้ค่ะ เลือกเครื่องมือด้านขวาเป็นตัวทิ้ว เครื่องมือด้านซ้ายเนี่ยเป็นตัว curve ก็แล้วกันนะ ไม่ต้องเปิดตัว snap นะคะ ลากเส้นมาเลยแบบนี้ แล้วก็ลากตำแหน่งให้ดีก่อนที่จะมาดูที่มุมมองด้านข้างนะคะ ตอนนี้ตัวโมเดลมันไม่ได้อยู่ตรงกลาง เราก็แค่ขยับจุดของตัวโมเดลนะคะ มาอยู่ตรงกลางของต้นคริสต์มาสแค่นี้ก็พอละ เสร็จแล้วมาที่มุมมองด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะดัดตัวก้านตัวนี้ให้มันโค้งหน่อยก็ได้ ก็เติมจุดเข้าไปแล้วก็ดัดโค้งเล็กน้อยค่ะ ให้มันสัมพันธ์กับตัวของต้นคริสต์มาสเนาะ เติมสีเข้าไปสักหน่อยเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็อาจจะปรับรัศมีนิดนึง ถ้าใครอยากปรับรัศมีให้มันข้างบนเล็กข้างล่างใหญ่ก็ทำตามได้เลย ได้ต้นคริสต์มาสแบบที่เราพอใจแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เราจะใช้เครื่องมือ select เนาะ select ตัวโมเดลทั้งหมดที่เป็นต้นคริสต์มาสเอาไว้นะคะ ด้วยเครื่องมือด้านซ้ายที่ชื่อว่า Lasso เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาจัดกลุ่มตัวโมเดลใน Outliner ค่ะ กด add นะคะ แล้วก็ add ตัวกลุ่มเข้ามาได้เลย แล้วก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะคะ ตัวกลุ่มตัวนี้ทีก็จะตั้งชื่อตามตัวโมเดลที่ทีทำเลยก็คือ Christmas Tree นั่นเอง แล้วก็ขยับเอาตัวโมเดลตัวนี้ขยับไปประกอบกับตัวโมเดลตัวอื่นๆที่เราทำเอาไว้ด้วยเครื่องมือ Gizmo เลยค่ะ ถ้าในขณะที่เราทำการขยับอยู่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เวลาที่เราปล่อยมือเนี่ยมันจะกลับมาเป็นรูปร่างตามเดิมที่เรากำหนดไว้ค่ะและเนื่องจากเราทำการกรุ๊ปตัวโมเดลเอาไว้นะคะ อย่างเป็นระเบียบระบบแล้ว เวลาที่เราจะเคลื่อนย้ายตัวโมเดลตัวใดเนี่ย เราก็สามารถมาเลือกเป็นกรุ๊ปใน Outliner ได้เลย มันก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่ ไม่ได้จัดกรุ๊ปเอาไว้ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะคะ อาจจะทำงานยากนิดนึงนะ แต่ถ้าใครจัดกรุ๊ปไว้ตามทีตั้งแต่แรกเนี่ย รับรองทำงานง่ายแน่นอนค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำโมเดลชิ้นสุดท้ายก็คือตัว sugar cane กันนะคะ รับรองว่าไม่ยากแน่นอน เดี๋ยวเราจะ add ตัวโมเดลเข้ามาก่อนนะคะ เราจะใช้เป็นตัว box นะ พอ add ตัว box มาแล้วนะคะ ถ้าใครไม่ได้อยู่กลางซีนเนาะให้กดโฟกัสด้วยนะคะ มันจะได้มาอยู่กลางซีนทำให้เราทำงานง่ายขึ้น ปรับขนาดของโมเดลตามทีได้เลยนะคะ ที่ใช้ตัววงกลมสีเขียว ดัดลงมาให้ตัวโมเดลเนี่ยเตี้ยลง แล้วก็มาดูมุมมองข้างๆนิดนึงค่ะ ใช้วงกลมสีน้ำเงินที่อยู่ตรงกลางเส้นนะบีบเข้ามา ให้มันเป็นลักษณะเหมือนก้อนอิฐแบบนี้ค่ะ แล้วเราจะมาปรับพารามิเตอร์ของตัว box ตัวนี้ให้มันมีความโค้งมนมากขึ้นนะคะ ใส่ post subdivision เข้าไป สักประมาณ 3 ระดับค่ะ แล้วปรับ topology ให้เหลือแค่ 1 หรือ 2 ก็พอนะคะ เราจะได้ลักษณะตัวโมเดลออกมาแบบนี้ค่ะ เป็นกลมๆมนๆเหมือนหมอนเลยนะ เสร็จแล้วเราจะมาใช้ตัว repeater กันนะคะ กดปุ่ม add ใน outliner add ตัว repeater ตัว curve เข้ามาได้เลยค่ะ เป็น repeater ตัวเดียวกับที่เราใช้กับต้นคริสต์มาสเลยนะคะ แต่ว่าเราจะดัดเส้นออกมาเป็นแบบนี้ดัดมายาวๆเลยค่ะ แล้วก็เติมจุดเข้าไป ดัดให้มันโค้งค่ะ ดัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้ตัวสระอากลับด้านแบบนี้ หรือจะเอาสระอาปกติก็ได้นะคะ แล้วมาที่บาร์ด้านบนค่ะ จะมีคำว่าเขาอยู่ เราก็ปรับเขาไปเลยค่ะ ปรับให้แน่นๆประมาณนึงนะคะ ที่ใช้ค่าอยู่ที่ประมาณ 20 นะ นี้ตัวขนาดของตัวโมเดลของเรามันอาจจะแน่นไปนิดนึงนะคะ ก็มาปรับที่จุดสีเหลืองตรงนี้ได้เลยนะ ปรับเป็นการปรับขนาดของตัวโมเดลที่เรียงกันอยู่บน curve นั่นเองค่ะ จะเป็นตัวปรับ radius นะตัวสีเหลือง ทีนี้ตัวลายของ Sugar Cane นะคะ มันจะเฉียงเฉียงนิดนึงเนาะทีก็จะมาเลือกที่ตัวโมเดลที่เป็นตัว box นะคะ ตัวนี้จะใช้การแตะตัวไหนก็ได้นะ จริงๆมันเป็นตัวเดียวกันนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องมือ Gizmo มา rotate เล็กน้อยจากมุมมองด้านหน้านะคะ ให้มันเอียงนิดนึง ทีนี้ถ้าเอียงแล้วปรับแล้วมันกลายเป็นรูปร่างเหลี่ยมๆนะคะ ให้มาปรับตัวพารามิเตอร์ของตัว box ด้วยนะคะ ให้ตัว topology เนี่ยเป็นศูนย์ไปเลย มันก็จะกลายเป็นกลมๆแบบนี้ก็จะดูสวยกว่า แบบที่เป็นเหลี่ยมๆแบบเมื่อกี้เนาะเราก็ใช้รูปลักษณ์ประมาณนี้ได้นะคะ จะออกเฉียงๆนิดนึงเนาะตามลายของ sugar cane ที่เราเคยเห็นตามปกตินะคะ เสร็จแล้วให้มาที่ Outliner ค่ะ เลือกตัว Curve Repeater ที่ติดอยู่กับตัว Box ได้เลย แล้วปิดเครื่องมือ Gizmo ที่บาร์ด้านบนค่ะ เราจะกด validate ตัวโมเดลนะคะ ทีนี้มีโหมดให้เลือก 3 โหมดเนาะ เราจะเลือกเป็นโหมด uninstance ค่ะ กด yes ได้เลย ถ้าเราใช้ repeater แล้วกด validate แบบ uninstance นะคะ โมเดลที่ติดอยู่กับ repeater ตัวนี้จะถูกแยกออกจากกันโดยเด็ดขาดเลยนะ เห็นไหม มันจะถูกกรุ๊ปไปด้วยกัน แต่ว่าตัวโมเดลแต่ละตัวนะคะ มันจะแยกชิ้นกันแบบนี้เลยนะ เราสามารถเลือกโมเดลแต่ละชิ้นได้นะคะ ว่าจะใส่สีเป็นอะไร
เนาะเพราะฉะนั้นที่อยากให้ตัวโมเดลตัวนี้มันมีสีที่แตกต่างกันแบบสับหว่างกัน เราก็จะเปิดตัวกรุ๊ปตัวนี้นะคะ แล้วก็เลือกตัวโมเดลแบบสับหว่างกันนะ เลือกจากใน Outliner ได้เลยนะคะ ให้มันสับหว่างกันแบบนี้ มันจะเรียงกันไว้อยู่แล้วนะคะ เราก็เลือกสับหว่างแค่นั้นเอง เสร็จแล้วเดี๋ยวทีจะกรุ๊ปตัวโมเดลที่ทีเลือกเนี่ยสับหว่างกันเนี่ยเอาไว้ด้วยกันนะคะ ใส่ตัวกรุ๊ปเข้ามาได้เลยมันก็จะถูกแยกเอาไว้ในกรุ๊ปอีกทีหนึ่ง เราก็จะเลือกที่กรุ๊ปตัวนี้มันก็จะเห็นเส้น select เนาะว่ามัน select ตัวแบบสับหว่างนะคะ แล้วเราก็จะใส่สีเข้าไปค่ะ สีตัวนี้ที่จะใช้เป็นสีแดงนะคะ เพราะว่าที่อยากให้ sugar cane ของทีเนี่ยสลับขาวแดงน่ารักน่ารักเนาะไอสีที่ต้องการก็กด Paint All ไปได้เลยนะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยมันเป็นตัวสีขาวๆทีก็จะมาเปิดที่ Outliner นะคะทำการเลือกตัวที่เหลือเนาะรูดลงมาแบบนี้ได้เลยนะคะ เวลาเลือก แล้วก็ใส่ตัวกรุ๊ปเอาไว้ให้เขาซะหน่อยค่ะ มันจะได้กรุ๊ปเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วเราก็ใส่สีลงไปเลย อันนี้ทีก็จะใช้เป็นสีขาวนะคะ ความเป็น roughness ความแวววาวเนี่ยก็ใช้อันเดียวกับสีแดงได้เลยนะคะ มันจะได้ไม่ดูแปลกๆเนาะ ถ้าใครอยากให้มันดูแวววาวมากกว่านี้นิดนึงก็ลด roughness นะคะ แล้วก็มาปรับตัว roughness ของสีแดงให้มันเท่ากันด้วย แค่นั้นเลย มันจะได้ดูไม่ต่างกันมากนักนะคะ เราก็จะได้ sugar cane ครบถ้วนแล้ว เราก็แค่ select ตัวนี้นะคะ แล้วก็ move ค่ะ move ไปไว้ประดับตกแต่งใน snow globe ของเราต่อได้เลย เพราะว่าตัวนี้ตัวกรุ๊ปเราใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว อาจจะมาตั้งชื่อสักหน่อยก็พอแล้วนะคะสำหรับตัวกรุ๊ปของตัว sugar cane ตั้งชื่อให้เรียบร้อยค่ะ จะได้เข้าใจง่าย กดโอเคไป แล้วค่อยย้ายตัวโมเดลตัวนี้ไปประกอบกันด้วยตัวเครื่องมือ Gizmo ย้ายไปเลย แล้วถ้าใครอยากได้จำนวนของ sugar cane เพิ่มขึ้นอีกสักไม้สองไม้นะคะ ก็แค่มากดโคลนที่ตัว Gizmo bar ด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ทำการโคลนออกมา เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรตามใจชอบได้เลยค่ะ ตัว sugar cane ของเราก็ผ่านไปอย่างง่ายดายนะคะ ไม่ได้ยากมากเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาทำสิ่งที่มันง่ายกว่านั้นดีกว่าค่ะ คือเราจะมาทำตัวเกล็ดหิมะข้างในตัว snow globe กันสำหรับตัวเกล็ดหิมะเนี่ยเราจะมาที่ outliner นะคะ แล้วก็ add ตัวโมเดลตั้งต้นเข้ามา เป็นตัว triplanar นะคะ ตัวนี้เลย กดเข้ามาได้เลย ตัว triplanar เนี่ยเนื่องจากลักษณะการใช้งานของมันนะคะ มันเหมาะมากเลยที่จะทำอะไรที่มันเป็นรูปร่างเหมือนเข็มกลัดอะไรแบนๆเหมือนกับเกล็ดหิมะอะไรพวกนี้เหมาะมากเลย เราก็จะมาเคลียร์นะคะ เคลียร์ตัว mask ที่อยู่บนตัว triplanar มาที่ setting ของตัว mask แล้วก็กดเคลียร์ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วมาที่บาร์ด้านบนค่ะ กดคำว่า back ได้เลย มันจะพาเราไปด้านหลังของตัวโมเดลเนาะ ทีนี้เนื่องจากตัวเกล็ดหิมะเนี่ยมันมีลักษณะงานที่เป็นแฉกๆ เราจะมาใช้ตัว symmetry นะคะ เพื่อให้แฉกแต่ละแฉกเนี่ยมันเท่ากัน ปรับ radial Z ที่ setting ของ symmetry ให้อยู่ประมาณ 6 นะคะ แล้วก็ปิดตัว plane ไปให้หมดเลย หรือจะเปิดไว้ก็ได้นะ เปิดไว้ดีกว่า แล้วก็ข้างล่างนะคะ ติ๊กคำว่า advanced show line กับ show plane เอาไว้ setting เสร็จแล้วก็อย่าลืมเปิด enable ตัว symmetry เอาไว้ด้วยนะคะ ไม่งั้นไม่เห็นผลนะ แล้วเราจะใช้ตัวปากกาของตัว mask นะคะ มาวาดตัวแฉกแต่ละแฉกลงไป การวาดก็ให้วาดเส้นตรงกลางนะคะ ลากจากข้างบนลงข้างล่างแบบนี้ลงมาตรงกลางแบบนี้ แค่นี้พอนะคะ แล้วก็วาดแฉกแต่ละแฉกให้มันเป็นรูปร่างแบบนี้เป็นเกล็ดหิมะออกมาได้เลยค่ะ แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆ ง่ายมากๆเลย ได้มาร์คตามที่เราต้องการเราจะปิดคำว่า back ที่บาร์ด้านบนนะคะ แล้วก็เลื่อนตัว viewport หมุนออกมาดู เราก็จะได้ตัวเกล็ดหิมะออกมาเป็นแบบนี้เป็นยาวๆก่อนนะคะ ก็ใช้วิธีการปรับตัวจุดสีน้ำเงินนะคะ บีบเข้ามาให้มันแบนลงแค่นั้นเอง แบบนี้เลย ได้ความหนาตามที่ต้องการแล้วเราค่อยมากด validate ที่บาร์ด้านบนค่ะ เราก็จะได้ตัวโมเดลออกมาแบบที่เราต้องการแล้วเป็นเกล็ดหิมะนะคะ แล้วเราก็ใช้เครื่องมือ Gizmo เหมือนเดิมเลยนะคะ ย้ายตัวโมเดลเนี่ยไปประดับตกแต่งใน Snow Globe ของเราได้เลยนะคะ อันนี้ตามใจชอบเลยอยากก๊อปออกมากี่อัน อยากประดับตกแต่ง rotate ยังไง อันนี้ตามสไตล์ของแต่ละคนไปได้เลยนะคะ เท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จตัวโมเดลทั้งหมดแล้วนะคะ ที่อยู่ในตัว Snow Globe ของเรานะใครอยากเสริมประดับตกแต่งอะไรเข้าไปอีกก็อันนี้แล้วแต่เลยนะคะ ลองใช้เทคนิคที่เรียนรู้มาทั้งหมดจากเวิร์กช็อปอันนี้ที่ทีสอนไปมาทำตัวโมเดลเพิ่มได้นะ แต่อยู่ใน EP หน้านะคะ เราจะมาทำต่อกันในส่วนของตัวครอบที่เป็นครอบแก้วนะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ และสำหรับใครที่ยังไม่รู้ตอนนี้Graphic Income ของเราเนี่ยมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองแล้วค่ะสำหรับใครที่อยากเรียนคอร์ส Nomad กับทีก็สามารถมาสมัครในเว็บไซต์ได้เลยค่ะ ตอนนี้บนหน้าเว็บไซต์ลดราคาอยู่ด้วยนะคะ จาก 1,900 บาทเหลือ 1,500 บาทเท่านั้น รับระบบบัตรเครดิตด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวตอนนี้ไปดูคลิป tutorial อันถัดไปของเวิร์กช็อปน้องเพนกวินขี้เหงาในวัน christmas กันดีกว่าค่ะ